สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster น้องเนื้อผมนะวันนี้ผมจะ cast เกม Yu gi oh Power of Chaos Kaiba the Revenge นะครับผมนะก็หลังจาก part ที่แล้วผมได้เล่นภาคของยูกิไปนะอย่าพึ่งซี่กูพูดอยู่ <laughs> แหมก็เข้าตัวอย่างอย่างเงี้ยหลังจากภาคที่แล้วผมได้เล่นภาคยูกิไปครับผมนะก็ปรากฏว่ายูกิค่อนข้างจะอ่อนกว่าที่คิดนะผมนะทำให้ผมเอาชนะได้อย่างไม่ยากแม้จะใช้ deck ที่ค่อนข้างกากที่สุดในเกมนะก็คือ deck เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้อะไรมาเพิ่มเลยนะครั้งนี้ผมจะมาดูกันไคบะกันนะผมนะก็อย่างที่ท่านรู้กันครับผมนะไคบะมีการ์ดที่แกร่งที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือการ์ด Blue Eye White Dragon พลังโจมตี 3,000 นั่นเอง ผมอยากจะมาดูกับ Blue Eye ของมันจริงๆครับผมนะโอเคครับผมนะและนี่ก็คือ deck เริ่มต้นของภาคไคบะครับผมนะก็จะมีการ์ดอะไรที่ค่อนข้างจะแกร่งกว่ายูกิเพิ่มขึ้น และก็เราสามารถที่จะเอา deck ของภาคยูกิมาปรับแต่งเข้ากับ deck ภาคไคบะได้ครับถ้าเกิดเรามี2เกมนี้นะซึ่งผมมีเกมยูกิแล้วไงแล้วพอผมเล่นเกมภาคไคบะผมจะเอา deck ของยูกิมาได้อย่างการ์ดนี้ครับผมนะการ์ดไครฮอนดราก้อนผมก็ใส่มาใน deck นี้ครับผมนะการ์ดที่ผมได้ที่ผมเอาชนะยูกิแล้วผมได้การ์ดนี้มาผมก็มาใส่ใน deck นี้ได้ครับ deck ที่จะไว้เจอไคบะก็มาใช้ได้เหมือนกันแน่แล้วก็ Black Magician ของ deck ยูกิผมก็เอามา Demon ก็เอามาผมนะ แล้วก็การ์ดกับดักในภาคยูกิหรืออะไรที่ผมมันใช้ได้ก็เอามารวมในภาคนี้ด้วยเพื่อที่จะบวกกับไคบะได้อย่างสูสีขึ้นครับ เพราะไคบะมันได้เก่งจริงครับมันไม่ได้กากเกมเหมือนกับว่ายูกิแล้วมันใช้การ์ดกับดักเพิ่มขึ้นมันบูชายัน monster ได้แกร่งขึ้นและก็แน่นอนครับว่า Blue Eye White Dragon ก็โคตรเทพ ดังนั้นอย่าให้เสียเวลาเรามาโดนกับมันดีกว่า เดี๋ยวรู้เลยครับแมตช์ duel เช่นเคย3ใน2 2ใน3ทุย
สำหรับมึงชัยชนะไม่ได้อยู่ในการ์ด
แล้วมันอยู่ในไหน <laughs> มึงกลัวสปัดยากูรู้เรื่องไหมเนี่ย มากูชนะได้เริ่มก่อน Duel โอเคครับเปิดมา การ์ดในมือค่อนข้างโอเคมี monster ตัวเดียวแต่ monster ตัวนี้เน้นพลังโจมตีถ้าพูดตามตรงผมไม่อยากจะลงบ้านนี้ไปก่อนแต่มันอะไรที่ช่วยไม่ได้ยังต้องลงไปก่อน Beautiful Headhunter
ฮะเหรอ
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอมีปัญหาไหม ใส่ Beautiful Headhunter เพิ่มพลังโจมตีกลัวแต่มันจะใช้การ์ดเวทมนต์โจมตีทำลาย monster ผมในครั้งเดียวไง turn แรกผมเลยไม่ค่อยอยากจะออกไปเพิ่มออกไปโจมตีเลยอาจจะออกไปป้องกันก่อน เอาไม่มีอ่ะโอเคครับผม
กูขอมอบการ์ดหนึ่งใบ
หมอบการ์ดด้วยครับผมนะผมมีการ์ดเวท Dispel
กูขอจบ turn
จะทำให้มันเปิดการ์ดที่หมอบมาถ้าเป็นการ์ดเวทมันจะตาย
มันใช้การไม่ได้หรอก
โอ้โห
Ring of Destruction
ไม่ใช้การกับดักเห็นไหมครับเนี่ยครับเปิดมาไม่ใช้การกับดักเลยนี่ขนาดกูยังไม่โจมตีเนี่ยไคบะจะเป็นประมาณนี้ครับ คือใช้การกับดักโคตรโหดโอ้แล้ว เอฟเฟกของ Sword of Deep Seated เวลาที่การนี้ลงสุสานจะทำให้มันกลับเข้ามาอยู่บนสุดทำให้ผมจะไม่สามารถจับ monster ได้ใน turn ต่อไปจับได้การ์ดเมื่อกี้อีกครั้งครับ บรรลัยไส้ครับผมนะ แต่ผมใช้ combo อะไรได้อย่างหนึ่งครับผมสามารถใช้ monster reborn ใช้ combo เลยกว่ามาดูครับ combo การเรียก monster ไทรฮอนดราก้อนที่เราเพิ่งได้มางั้นเราก็ใช้เลยแล้วกันวิธีการก็คือ Change of Heart
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
ใช้การ์ดเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจมึงมาไม่รู้หรอกการ์ดอะไรกูเปลี่ยนใจมาก่อนการ์ดอะไรวะ ใจอันเกิมโอเคช่างมันแล้วก็ใช้การ์ด Monster Reborn
อย่าบอกนะว่ามึงคิดจะชุบชีวิต
ใช่แล้วการ์ดชุบชีวิต เรียก Beautiful Head Hunter ออกมา
ว่าเวอ
และเมื่อมีการ์ด2ใบก็ขอบูชายัน monster 2ตัวเรียกไทรฮอนดราก้อนมังกรสามเขา
มันเป็นไปไม่ได้
เราจะตี2,850 เย้ จัดไป ไทรฮอนดราก้อนโจมตีเอ้ย <laughs> เป็นไงแล้ว เจอ combo นี้เข้าไป turn หน้ามึงโดนเดี๋ยวก็ได้ทันเฮ้ย turn หน้ามีสิทธิ์ตายนะถ้าเกิดมันไม่ได้การ์ดเวทอะไรมาทำลาย monster ผมอะ ตายนะเอาดิ เอาตายอะ
กูขอจบ turn
เพราะว่า turn หน้าผมใช้การ์ดนี้ทำลาย monster บนสนาม1ตัวแล้วก็ใช้การ์ดนี้บวกพลังโจมตี500ผมชนะเลยเนี่ยเอ้า
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
นี่ว่าใครบาดจะเก่งครับผมนะเจอผมเอาชนะได้ภายในไม่กี่ turn แล้วเนี่ย ขอใช้การ์ด เดี๋ยว โอเคทำลาย monster 1ตัวใน field แบบไม่มีเงื่อนไข
ฮะเหรอ มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
ทิ้งการ์ดในมือ1 ใบ ทิ้งการ์ดในมือ1ใบทำลาย monster ตัวนี้ แล้วก็โจมตีได้เพราะโดยตรงโอ้โห perfect ครับ ตาแรกร้องร้องอย่าร้องอย่าร้องเลยไม่สวยเลยนะอาปี เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ยอย่างนี้2-0เลยไหม2-0เลยไหมเนี่ยใจเย็นนะใจเย็นรอบนี้อะไรก็เข้าข้างเราครับผมนะ ได้ทั้งการ์ดเปลี่ยนใจได้การ์ดชุบชีวิตเนี่ยคือโห perfect ครับ แต่รอบนี้ถ้าจะไม่ง่ายแล้ว Dragon Seeker ขอ หมอบการ์ด Trap Hole ไว้แล้วขอ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะได้การ์ดที่เน้นพลังโจมตีจริงๆแล้ว turn แรกผมอยากจะป้องกันมากกว่า แย่แย่ ไม่อยากเอาไปเปิดโจมตีเลยครับกลัวโดนการ์ดเวททำลายหรือว่าการกับดักอะไรอะไรอย่าง แต่ทำอะไรก็ทำไม่ได้อะคงต้องลงไปก่อน ไม่ค่อยชอบเลยเวลาที่ turn แรกต้องลงไปโดยเปิดโจมตีไว้ มันรู้สึกโหวงๆครับ
กูขอใช้การ์ดเวทมนต์
แน่ไม่ใช้การ์ดเวทเลยไหมทำไมกูพูดไม่ผิดเลยเนี่ย
การ์ดเปลี่ยนใจ
ใช้ Change of Heart ด้วยนะ แล้วก็บูชายันทันที แต่การ์ดกับดักทำงานนะผมนะ
ว่า เวอ
ทำลายแม่ง ไม่ใช้การ์ดเปลี่ยนใจแล้วก็เรียกเอา monster เราไปบูชายันทันที
กูขอจบ turn
ซึ่งพอผมเล่นภาคยูกิไปเมื่อ part ที่แล้วก็มีหลายท่านบอกเทคนิคการใช้การ์ดเปลี่ยนใจเหมือนกันครับผมนะบอกเฮ้ยถ้าพี่เปลี่ยนใจ monster ที่มีพลังโจมตีมากกว่าก็ใช้ตัวนั้นโจมตีไปก่อนแล้วค่อยบูชายันใน main phase 2ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่บอกครับผมก็ลืมคิดไปเลยเออวะ <laughs> กูจะรีบบูชายันเอา monster ที่อ่อนมาทำไม ไม่มีอะไรเลยผมขอตั้งป้องกัน Baby Dragon รอบนี้การ์ดที่เรามีแย่มากครับบอกตามตรงเลย ถ้าไม่แย่จริงมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้ มีแต่ monster บูชายัญระดับสูงๆแต่ไม่มีการ์ด monster ธรรมดาเนี่ยนะ
กูขอจบ turn
การ์ดดีหน่อย Dragon Zombie ก็โอเคอยู่ Dragon Zombie อันนี้ก็เป็นหนึ่งในการ์ดจาก deck ยูกิผมเอามาครับถ้าใครจำได้ผมก็เคยใช้การ์ดใบนี้อยู่ จัดไปหนึ่งที
ฮ่าไม่แล้ว
แน่นอนก็ขี้เก๊กเหลือเกินนะ และโหเอฟเฟกต์ทำงานเรียก monster ตัวนี้จากในกองและบนมือลงมาได้แบบพิเศษ
กูขอจบ turn
ยังดีที่มันไม่ได้โจมตีผม ผมสามารถบูชายันเรียก Dragon Seeker หรือว่ายามาตาโนะไคได้ King of Yamimakai บูชายันเลยไหมอ่ะคำถามคืออันนี้ ก็คงต้องบูชายันเลยมั้ง เอาเรียก Dragon Seeker แล้วกัน บูชายัน Dragon Zombie
มันเป็นไปไม่ได้
แหมไม่เป็นไปได้อยู่แล้วแหละอะไรก็เป็นไปได้ถ้ามีปาปิก้าโอเคป่ะ โจมตีตัวที่เปิดอยู่นี่ก่อนตัวที่หมอไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฮ่าไม่แล้ว
ไม่รู้มันมีบูอายเปล่าเอฟเฟกต์ทำงาน เรียกมาได้อีกตัวและถ้ามันมีการ์ดบูอายในมือมันจะสามารถเรียกได้เทิร์นต่อไปครับ กูโดนบูอายแน่ๆโอ้โห และตัวนี้มีเอฟเฟกต์คือสามารถทำลาย monster เผ่ามังกรได้หนึ่งตัวเวลาลงรู้งี้กูเก็บไว้เรียกตอนที่แม่งลงบูอายมาแล้วดีกว่าโอ้ยง่ายอย่างเงี้ย ตายหาผมนะผมลืมนึกไปว่ามันอาจจะลงบูอาย ลงมาเลยไหมเนี่ย โอ้ยยังโอ้ยกูจะเสียว
กูขอเปลี่ยนเป็นการป้องกัน
เปลี่ยนเป็นป้องกัน
กูขอจบ turn
monster มันค่อนข้างเต็มสนาม ผมต้องรีบจัดการมันก่อนที่มันจะเรียกบูอาย กูยังเสียวไม่หาย แต่ผมก็ไม่มี monster ตัวอ่อนๆมาเพิ่มเนี่ยดิ มีแต่การ์ดแก้เวทมึงไม่มีเวทให้กูแก้สักอันเนี่ยพวกการ์ดทำลายเวทหมดล้วนๆเลยเนี่ย เฮ้ย มันจะเรียกบูอายเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเวลาจริงๆครับ ยังนะโห
กูขอเปลี่ยนเป็นการป้องกัน
มาแห้งเฮ้ยเต็มสนามเลย
กูขอจบ turn
หนึ่งในนั้นไม่รู้จะมีวัวเอฟเฟกต์ที่ทำลาย monster ได้เปล่าเดี๋ยวไอ้การ์ดแมงกีนูเนี่ยเปิดมากูตายเลยอะไรประมาณนั้น ไม่เป็นไรครับตอนนี้ได้ monster มาเพิ่มก็ยังดีค่อยๆทำลายไป turn หน้าก็จะจัดการได้เกือบหมด ก็ยังดีก็ยังดี โอ้ ป้องกัน 2,000 อีกก็เห็นเนาะ จับได้บูอายเลยไหมเนี่ยเสียวไม่จับได้บูอายครับประเด็น
กูขอใช้การ์ดเวทมนต์
เอ้ยตกใจ โอ้สแนปสตีลไม่เป็นไรผมมีการ์ดแก้เวทอยู่สามารถเอามาเอาคืนได้ใน turn ถัดไป การ์ดแก้เวทผมมีเพียบครับ turn หน้าค่อยเอาคืนมา
กูขอจบ turn
แต่ monster ธรรมดาแทบไม่มีจริงๆเนี่ย พรีเวนแรดก็เอามาป้องกันอีก จริงผมยังไม่ต้องแก้ก็ได้นะเพราะว่าการนี้มีเอฟเฟกต์คือถึงจะขโมย monster เราไปแต่แต่ละ turn จะต้องมอบ life ให้เราพันทีละพันทีละพัน สมมุติว่าผมใช้ตัวนี้ป้องกันไปเรื่อยๆผมก็จะสามารถเพิ่ม life ไปเรื่อยๆได้กลัวอย่างเดียวคือมันจะได้บูอาย <laughs> ผมเลยคิดว่าอาจจะต้องรีบเก็บมัน นั่นดิคงต้องรีบเก็บมันแล้วแหละ
ฮะเหรอ
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
ปล่อยไว้นานไม่ได้ครับผม คืนมาแล้วก็ให้โจมตี Baby Dragon เสียอย่างเดียวบูอายอ่ะแหละ
ฮ่า ไม่แล้ว
จะมาไหมเนาะ มายัง ไอ้ ตก เฮ้ยแมกินูนป่ะอ๋อตกใจโถเอ้ย มิสติกฮอตแมนป้องกันอยู่ก็ดีแล้วยังโผล่มากะว่าจะมาตีมอนเราให้ตายเล่นไงปรากฏกู 2,000 ขออภัยกูปาป้องกัน
ฮ่า ไม่แล้ว
2,000 บิต
กูขอมอบการ์ดหนึ่งใบ
หมอบการและได้เวลาทำลาย <laughs> อย่าครับยังได้คิดว่าจะอยู่รอด
กูขอจบ turn
การ์ดแก้เวทกูมีเยอะกูรู้ว่ามึงเน้นกับดักไงผมเลยยัดมาเพียบเลยเนี่ยสาเหตุที่ผมยัดมาเยอะเพราะว่าผมรู้มันเน้นกับดัก
ฮะเหรอ
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
มีปัญหาไหมล่ะ ทำลายไปไม่ต้องเดาหรอกคืออะไร <laughs> การกับดักแก้เวทมนต์กรรมแล้วกูก็เอาไปทำลายเนี่ยนะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่โอเคครับ
มันเป็นไปไม่ได้
เรียก King of Yami Makai ออกมาแล้วก็ใช้ Stim Pack เพื่อจัดการกับไอตัวหนูพลังป้องกัน
ฮะเหรอ
2,000 นั่น
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
บวกพลัง700ให้ King of Yami Makai โจมตี จัดการ Prevent Rat turn หน้าถ้ามันไม่เรียก monster มาเพิ่มผมก็จะจัดการมันได้ทั้งหมดทั้งสนาม
ฮ่าไม่แล้ว
โอเค ก็หวังว่ามันคงไม่ได้บูอายก่อนนะถ้ามันฟุกได้บูอายก่อนนี่ก็คือกูไม่รู้ทำไงเหมือนกันน่ะ ได้ป่าวะ
กูขอใช้การ์ดเวทมนต์
เฮ้ยตกใจ โอ้ย การ์ดทำลายการ์ดฮาปี้ทำลายการ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักข้างหลังทั้งหมด โอ้โหการ์ดไซเบอร์จา ทำลาย monster ทุกตัวและลง monster ในจำนวนเท่ากันนะผม เป็นการ์ดสุดโกงหนึ่งในใบที่สุดโกงในเกม เพราะทำให้เคลียร์ monster ได้ทุกตัวในสนาม น่าจะโดนแบนนะสมัยนี้แม่งการ์ดโคตรโกงเลย เราจะได้ monster มามั่งไหมเนี่ย ไม่เห็นไงโอ้โหแม่ไม่จิเชียน ป้องกัน โอ้โหแล้วได้ monster อยู่ตัวเดียว เสียใจมันก็เห็นไม่ใช่ว่ากูได้อะไรมาโจมตีอีกนะ
ฮ่า
ความงั่ง
ไม่แล้ว
ก็รู้อยู่ว่ากูได้ตัวนี้มาจะตายไม่ตายแหละเนี่ย
กูขอจบ turn
ได้ monster หน่อย Change of Heart สามารถใช้เพื่อทำการบูชายันเรียก Black Magician ได้ ปัญหาคือจะใช้เลยไหม ใช้เลยก็ได้นะ คาเซจิน ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะบูชายันเอาตัวไหนดี ตัว Dark Magician หรือว่าจะเป็นคาเซจิน หนึ่งใน Great Guardian เพราะตัวนี้มีความสามารถพิเศษคือสามารถทำให้ลดพลังโจมตีของศัตรูที่โจมตีกันนี้เป็นศูนย์ได้หนึ่งครั้ง มันจะสามารถเอาไว้ป้องกันบูอายได้ถ้าบูอายมันจะมา งั้นผมเอาลงตัวนี้ดีกว่า Great Guardian แต่ก่อนอื่นเลยต้องเปลี่ยนใจมา
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
และบูชา monster 2ตัวเรียกคาเซจิน หนึ่งใน Great Guardian
มันเป็นไปไม่ได้
ปีศาจลม จากนั้นขอใช้ Stim Pack ยัดพลังเข้าไปอีก
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
มันยังไม่แรงพอ2004มันยังไม่แรงพอกูต้องเพิ่มไปด้วยจัดไป มา ตาย จัดการเกิม โอ้ลองโดนเข้าไป 2001 ครับ พลังพิเศษทำงานของเกิม ลด life point เราแล้วก็เรียกการ์ดของมันออกมาได้ทีละ500 500โอเค น่าจะโอเคอยู่ถึงแม้มันจะเรียกบูอายมาได้ผมก็คิดว่ายังสู้ได้อยู่ ตอนนี้เรียกมาเลย
กูขอใช้การ์ดเวทมนต์
ตกใจอีกรอบ อ๋อมันจะทำลายการ์ดข้างหลังแล้วก็เรียกบูอายป่ะ โอ้ ใช้ Monster Reborn การ์ดชุบชีวิตนะผมนะ มันมีการ์ดที่แกร่งกว่านี้ว่ะไม่มีนี่ยังไม่มีการ์ดที่แกร่งกว่าเท่ากับตัวนี้ ใช่ครับ เมกามออัดยาบ้าเอาแล้วมึงป้องกันทำตูดอะไรล่ะ โอ้ยไฟเลยครับแทนที่จะ
กูขอจบ turn
เอาตัวนี้ตั้งโจมตีแล้วก็ใช้เมกามอเพิ่มพลังโจมตีผม แต่แม่งไม่ใช้ หรือมันอาจจะกลัวเอฟเฟกต์ผมก็ได้เพราะว่าผมลดพลังโจมตีเป็นศูนย์ได้ก็เลยไม่โจมตีแล้วมึงอัดยาบ้าทั้งที่มึงป้องกันเนี่ยนะกูก็ตีมึงดิ <laughs> การ์ดนี้ครับการ์ดอัดยาบ้า ถ้าเกิด life point ของเราน้อยกว่าศัตรูจะเพิ่มพลังเรา2เท่าคือ 2,000 เป็น 4,000 นะถือว่าการ์ดที่เพิ่มพลังได้สุดยอดมากแต่แม่งใช้อย่างงั่งก็ตายไปซะ ผมรอบูอายอยู่ผมบวกบูอายได้นะ ถ้ามันจะเอามา
กูขอมอบการ์ดหนึ่งใบ
หมอบการ์ดอีกแก เดี๋ยวกูใช้ Dispel ครับผมยังมีการ์ดแก้เวทกับดักอยู่อีกหนึ่งอัน
กูขอจบ turn
เปิดเลยมา
ฮะเหรอ
อยากรู้เหมือนกันคืออะไร
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
ก่อนโจมตี อ๋อมันเป็นการ์ดแก้การ์ดกับดักครับผมนะจ่าย life point 1,000 เพื่อทำให้การ์ดกับดักไร้ผล ไม่ใช่การ์ดที่เราต้องกังวลอะไรเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ของเกิร์ลทำงานลบ500ตอนนี้ผมยังตีเข้า life ไม่ได้ มันเหลือ 2,400 พอดี ถ้าเกิดผมได้ monster อีกตัวมาโจมตี แล้วก็ให้ตัวนี้โจมตีแล้วพอได้ตัวก็ชนะ
กูขอมอบการ์ดหนึ่งใบ
มันก็หมอบเหลือเกิน ไม่เป็นไรผมมีการ์ด Giant ฟูเนที่จะปัดการ์ดด้านหลังขึ้นข้างบนทั้งหมด
กูขอจบ turn
แต่ไม่มี monster ธรรมดาเนี่ยดิ โจมตีไปก่อนแล้วกันคิดว่าคงไม่มีการ์ดกับดัก นั่นตกใจโห Negate Attack ทำให้การโจมตีไร้ผล และทำให้เราต้องหยุดการโจมตีไปเลย นึกว่าเป็นการ์ดกับดักที่ทำลาย monster ไงกูเสียวมากเลยเนี่ยไม่ค่อยอยากโจมตีเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จนกว่าจะได้ monster มา
กูขอใช้การ์ดเวทมนต์
อะไรอ่ะ ชาลเกรฟ ต่างฝ่ายต่างชุบชีวิต monster ได้อ่ะเอาโอเค กูอ๋อขอบใจแล้วกันกูจะชุบชีวิตตัวเก่งๆออกมา เรียกออกมาได้เลยเหรอเดี๋ยวขอดูกัน แต่ละคนสามารถเรียกหนึ่ง monster พร้อมสุสานออกมาเพื่อจะเปิด เอ้า <laughs> งั้นกูเรียกตัวนี้ออกมาเลยแล้วกัน เออ ขอบใจที่ช่วยชีวิตการ์ดที่กูนะ <laughs> โอเค โอเค กูชอบ
กูขอจบ
กูชอบ
turn
Sword of Deep Seated กลัวแกร่งไม่พออ่ะกูใช้อีกใบ
ฮะเหรอ
มึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
เอ เพิ่มพลังโจมตีให้คาเซจิน เป็น 2,900 และก็ออกมา Dragon Seeker โอเคโจมตี อ๋อ มันเป็นฟรีเวนแรดเหรอ งั้นก็โจมตีไปเลย turn หน้าผมจะใช้ Share the Pain ถ้ามันไม่ลง monster เพิ่ม ผมจะใช้การ์ดใบนี้ทำให้มันต้องบูชายัญ และผมก็จะชนะใน turn ต่อไปเนี่ย ทุกอย่างมันไปตามแผน มีอะไรเปล่า ไม่มีมึงตายนะ เอ้าไม่มีเว้ย
กูขอจบ turn
ถ้าผมได้ monster อีกตัวผมชนะเลย โอ้แม่งเอ้ย ตกใจ ผมยังชนะไม่ได้ครับ เพราะว่า monster ที่ต้องการยังไม่พอ แต่ผมสามารถบูชายัญเพิ่มได้ ถ้ายังไม่มีอะไรทำงั้นทำเลย <laughs> เรียก demon ออกมาอีก
มันเป็นไปไม่ได้
เอ้ยยัง 2,500 2,900มึงไม่ได้บูอายมึงก็ตายกูบอกแค่นี้แหละ ยังไม่มีอะไรนะ ตัวสุดท้ายมันมีเอฟเฟกต์อะไรนะเสียวจริง ไม่มีอะไรมีอะไร ชนะโอ้ชนะ 2-0 ไคบะไม่ได้ลงแม้แต่จะบูอายเวรกรรม ขออภัยทุกท่านที่ต้องรอไคบะนะ รอไคบะจะลงบูอายใช่ไหมเสียใจด้วยแม่งไม่ได้ลงแล้วครับ มันจะแพ้ผมแล้ว และมันไม่มีทางทำอะไรได้ด้วย
กูขอจบ turn
<laughs> ก่อนอื่นเลยใจอันทรูเนต
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
เอาการ์ดที่อยู่ข้างหลังมึงขึ้นไป จะกับดักกระเวอะไรไม่สนใจเอาขึ้นไปให้หมด เรียบร้อยท่านี้มันก็มีอะไรมาต่อต้านเรา จากนั้นก็ใช้การ์ดแชร์ดีเพน
ฮะเหรอมึงใช้การ์ดเวทมนต์งั้นเหรอ
แต่ละคนต้องบูชายัน monster หนึ่งตัวในสนามของตัวเองเลือกเอาว่าจะบูชายันตัวอะไร บูชายันคาเซจินมึงบูชายันตัวนั้นไปกูไม่รู้หรอกว่าการ์ดอะไรเรียบร้อยจากนั้นก็ให้ demon โจมตีแล้วพอได้ส่ง เอ็น ร้อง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  อะไรวะเนี่ย ยูกิกูยังแพ้ ยูกิผมแพ้ป่ะ 1-1 ใช่ไหมตอนแรก อันนี้คือใครบอกชนะ 2-0 เลย 2-0 win กำ <laughs> ในการอะไรใหม่บ้าง จะได้บูอายนะกูจะเล่นต่อเลย <laughs> การอะไรว้าโอเคอยู่ โอ้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่มีตัวฟิวชั่นนี้ค่อนข้างจะโอเค แต่กูหา monster ที่ใช้ฟิวชั่นไม่ได้ดีตัวแม่งดูเก่งมากนะ อันนี้คืออะไรอ่ะจะ ทำลาย เผ่าปีศาจที่หายหน้าอยู่ทุกตัวในสนามหมายถึงฝั่งเราด้วยนะครับและเผ่าปีศาจมันจะมีสักกี่ตัววะแต่ demon ที่ก็เผ่าปีศาจนะ แล้วก็ Sword of Deceit ที่ไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่หรอก
Drill this into your head! Your dueling skills didn't beat me. I only lost because you had the luck of the draw.
ก็มันก็ต้องใช้ดวงกันทุกคนแหละเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> โอเคครับก็ผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Yu-Gi-Oh! Power of Chaos Kaiba the Revenge ครับผมนะก็ ค่อนข้างผิดหวังครับเพราะไคบะไม่ได้แม้แต่จะลงบูอายผมชนะไป 2-0 เลย <laughs> กำเวเนาะ ก็จริงแล้วในซีรีส์3ภาคนี้ก็ยังมีภาคอีกภาคหนึ่งครับคือภาคของโจโนอุจิ ก่อนที่แต่ละภาคอื่นๆที่จะเพิ่มมาหลังจากนี้ก็เป็นภาคที่เขาเรียกว่าเป็นภาคเสริมของพวกแฟนๆทำกันเองแต่ว่าภาคหลักจะมีแค่3ภาคคือภาคยูกิไคบะโจโนอุจิ ก็จะเหลือภาคโจโนอุจิภาคหนึ่งถ้าจะเล่นเป็นภาคหลักส่วนภาคเสริมพวกมาลิกพวกยูกิ จูไดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมจะเล่นไหมนะ ก็โอเคครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าผมไม่ก็ caster เดี๋ยวนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง